สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ด้วยวิถีพอเพียง ครับสำหรับเช้านี้ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่หลุมนะครับว่ามีวิธีการเลี้ยง ยังไงนะครับแล้วก็มี ผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับการ เลี้ยงแบบไก่หลุมนะครับก็ได้แนวคิดมาจาก การไปศึกษาดูงานนะครับ ในหลายที่แล้วก็ได้ไปถ่ายทำ นะครับในหลายที่ครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูหลุมนะครับก็เลยมีแนวคิดนะครับที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับเราถึงจะ นอกจากเรา เลี้ยงไก่แล้วนะครับเราเลี้ยงไก่แล้วเรา ได้ กินไข่นะครับได้กินเนื้อนะครับมีไข่ให้กินนะครับ เพียงแค่อย่างสองอย่างนะครับ แล้วเรายังสามารถนำมาทำปุ๋ยได้มั่งนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็จะปลูกมะนาวนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวก็เลยลองเอามาปรับใช้ ในชีวิต ของตัวเองนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดู นะครับบรรยากาศ นะครับอันนี้ต้นมัลเบอรี่นะครับอย่างนี้ก็กินได้นะครับ เนี่ยลดความดันเบาหวานเนี่ยลูกดำๆนี่ฉ่ำมากเลย นะครับ นี่ครับหลังบ้านก็จะมีเนี่ยมะนาวก็ออกดอก นะครับ เขาออกดอกหมายถึงว่าเขาจะติดลูกแล้วก็ มี ลูกให้เรานะครับแล้วมะนาวช่วงนี้ราคาแพงมากครับท่านผู้ชมนะครับ แต่อาจจะมียางนิดนึงเพราะว่าข้างบนนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับ เป็นยางมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง อันนี้เป็น3ฤดูนะครับมะม่วง3ฤดูก็ออกดอกเยอะเลยทีเดียว นะครับถ้าเราเลี้ยงแบบนี้นะครับขี้เป็ดขี้ไก่แบบเนี้ย นะครับก็จะเอาไปใส่นานะครับเนี่ยแบบเนี้ยเราก็ต้องมากวาด นะครับมากวาด นะครับแล้วก็ไป จริงๆแบบนี้ไม่ต้องไปตากแห้งแล้วครับเพราะว่ามันมีแดดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยขี้เป็ดขี้ไก่ นะครับ เราเพียงเรากวาดแล้วครับไปผสมกับดิน นะครับของผมใช้อัตราส่วน1:5นะครับอัตราส่วน1:5ผสมแล้วเสร็จ นะครับ ก็เอาไปใส่โคนนะครับ ของมะนาวนะครับ ใส่โคนของมะนาว หรือว่าพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะ เป็นปุ๋ย อย่างดีเลยอันนี้ดอกสวยงามมากนะครับตรงนี้ นี่ครับทุกอย่างก็จะ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นในคอกแบบเนี้ย นะครับเราก็ต้องกวาดแล้วก็ไปตากแห้งครับวันสองวันนะครับ แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยเอาไปขายก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปใส่ข้าวในนาก็ได้นะครับ หรือว่าจะผสม ดินปลูกนะครับก็อัตรา1:5นะครับเพื่อเป็นการลดความเจือจางของไนโตรเจนนะครับ นี่แหละครับก็ ประโยชน์ของการเลี้ยงไก่หลุมนะครับก็ได้สูตรมาจากนะครับปรับจากการเลี้ยงหมูหลุมนั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชม ลองท่านใดที่สนใจครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกัน เพราะช่องเราเป็นช่อง สื่อกลาง ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันอยู่แล้วนะครับครับการจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอฝากช่องใหม่ของช่อง วิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงทางช่อง YouTube นะครับนั่นคือช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับที่เกี่ยวกับ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอาหารสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับที่น่าสนใจ ครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับนอกจากเราเลี้ยงไก่หลุมแล้วนะครับเราก็ยังได้ปุ๋ยอีก ทีนี้การที่เราจะ ทำปุ๋ยเองนะครับท่านผู้ชมการที่เราจะทำปุ๋ยเองเนี่ย มาพรวน นะครับมาพรวนดินนะครับแต่แค่2 ชั่วโมงเราก็หอบกินแล้วนะครับ แต่นี้เราก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของไก่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าการเลี้ยงไก่หลุมของผมด้วยวิธีของผมเนี่ยเป็นยังไง ก็ของผมก็นำวงบ่อนะครับอันนี้ก็วงบ่อที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาเมื่อก่อนก็เลี้ยงหนูนะครับ เราก็เลยปรับมาเป็น เลี้ยงไก่หลุมนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วเนี่ยเขาก็จะกินมีเศษอาหารนะครับ ที่เขากินเหลือแล้วก็ที่เขาขี้ออกมานะครับ วันหนึ่งไก่เขาก็จะขี้ออกมาสักประมาณวันละ6 ถึง 10 ก้อนนะครับ6 ถึง 10 ก้อนเนี่ยก็ ให้เขาอยู่ในนี้แหละครับ แล้วก็เศษอาหารด้วย แล้วก็ เนี่ยไก่เขาก็จะประมาณสักอย่างต่ำ2 ชั่วโมงนะครับเขาจะคุ้ยเขี่ย นั่นหมายถึงว่าเขาก็จะมีการพรวนดินให้เราด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็นคนเรานะครับก็2 ชั่วโมงหอบกินแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วก็เป็นการอนุบาลไก่ด้วย แล้วก็ได้ปุ๋ยด้วยนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ของผมต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับเอาไปตากแดดสัก2 วัน นะครับ เพื่อให้ ลดแก๊สนะครับลด ความเข้มนะครับของไนโตรเจน นะครับ แล้วเราจึงสามารถนำปุ๋ยนี้ไปใช้นะครับ ดูแลก็ไม่ยากนะครับเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเราเลี้ยงไก่อยู่ท่านใดที่เลี้ยงไก่อยู่แล้วเนี่ย เอามาเลี้ยงแบบจำกัดพื้นที่ นะครับ แต่ว่าเราก็เลี้ยงในช่วงอนุบาลนะครับในช่วงอนุบาล นะครับ ก็จะได้ปุ๋ยช่วงนี้แต่ถ้าเราจะเลี้ยงแบบ เป็นไก่หลุมเลยนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะให้เหลือสัก ตัว2 ตัวพอนะครับจะได้ไม่แออัดจนเกินไป